มาล้างซี่โครงก่อนซี่โครงอ่อนกระดูกอ่อน อือ นะครับข่าตะไคร้ เตรียมหมูครับ กระดูกอ่อน กระดูกซี่โครงอ่อน นี่จะต้มแซ่บ นี่ส่วนเป็นเนื้อ หั่นเป็นชิ้นพอดีคำ ชุบ นะครับเตรียมกระดูกซี่โครงอ่อนไว้ก่อนนะครับ ชิ้นๆพอดีคำ ตุ๋นไปเปื่อยครับเหมาะๆเลยเดียวนะ นะครับ อ่ะเตรียมก่อนนะครับ น้ำเริ่มร้อนครับข่าตะไคร้ ลงไป ครับตามด้วยเกลือป่น สักสองจ้อน นี่โอเคครับเดี๋ยวน้ำเดือดเอาหมูลงนะครับ โอ้มาน้ำเดือดแล้วครับหมูลงเลยครับกระดูกอ่อนชุบ โอเคตุ๋นมันละวันนี้ครับ มันเปื่อยๆครับเดี๋ยวมาปรุงรสชาติกันนะครับ อ๋อโถครับพอดูพอเป็นเดือดนะ สมุนสมุนนี่ สุดยอดขนาดเลยดูครับอือหือ ดู เอามันเปื่อยๆครับ ตั้งทานไว้นี่ ยังเหมาะเลยนี่ อ่ะมาเปื่อยกับนี่จะเปื่อยกับได้เนาะท่อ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  อ้าวตุ๋นต่อครับ ใบมะกรูดครับใส่ไปให้หน่อยอืมมันหอม อ่ะเถอะเออใกล้จะเปื่อยแล้วครับเดี๋ยวมาปรุงกันในถ้วยเอาครับ เหมาะเลยนี่ครับ โอ้โหมาปรุงรสกันเลยครับอืมเปื่อยได้ตีเหมาะขนาด มาอันดับแรกผงปรุงรสเพื่อความนัวสักหน่อยชึบลงไป พริกป่นครับ สีสันจี๊ดจ๊าด ชึบ อือหือ ตามด้วย พริกสด อือหือ จินดาแดง น้ำปลานิดนึง คือ เพื่อความหอม ดูครับ สีสันแบบจี๊ดจ๊าดขนาด น้ำมะนาวไป อือหือ มา ซิมเบิงซิมเบิง โอ้โหหอมขนาด สุดยอดเลยอ่ะ อืม โอ้โหได้ตีเลยครับ เปรี้ยวเผ็ดเค็มมาเลย อืมโอเค มาตักเสิร์ฟเลยครับ ดูครับท่านผู้ชมอือหือความแซ่บของมัน บัดคอ สีสันหน้าตา แซ่บดูดันขนาดเลย ว้าตักพอครับนี่ครับท่านผู้ชม เรียบร้อยครับต้มแซ่บกระดูกอ่อนครับป้าสิโธ สุดยอดเลยครับนี่ลองไปเนี่ยไปทำกันพอเด้อครับเมนูนี้ง่ายๆครับ อืมแซ่บๆดูครับดูความโหด สุดยอดขนาดนักดู อืม เดี๋ยวก่อน ผมใส่ถ้วยน้อยแบ่งจิ้มกัน ป้าโธ กระดูกอ่อนๆอืม ดู อืมอืม อืมกรอบ กรุบกรุบเลย อืม สุดยอด นี่ครับท่านผู้ชม ลองไปเนี่ยไปทำกันพอครับ เมนูง่ายๆโอเคครับวันนี้ขอบคุณ เอฟ ซี ทุกท่านที่ติดตาม เดี๋ยวคลิปหน้าเจอกันใหม่วันนี้สวัสดีครับ